สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในคลิปทายดวงครึ่งปีหลังของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ จากอิทธิพลของดาวตรีเทพ ได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ และดาวพระราหู ซึ่งจะมีการยกย้ายราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้ จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมิถุนกันบ้าง เรามาดูกันค่ะ สำหรับการดูดวงของอาจารย์กบนั้น สามารถอ้างอิงได้ทั้งลัคนาราศีเกิด และราศีของช่วงวันที่เกิดเลยนะคะ ราศีมิถุนคือท่านที่ผูกดวงตามเวลาเกิด แล้วมีลัคนาอยู่ที่ราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ราศีมิถุนเป็นราศีปลายธาตุลม มีดาวพระพุธซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะคะ เป็นดาวประจำตัว ส่งอิทธิพลให้ชาวราศีมิถุน มีความแคล้วคล่องว่องไว มีความเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบและสติปัญญาที่ดีค่ะ มีความสามารถในการพูด ในการคิด ในการอ่านและในการเขียนที่ดี เรียนรู้อะไรเนี่ย เรียนรู้เร็ว ไหวพริบดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง กล้าแสดงออก เป็นนักคิดนักวิเคราะห์ นักพูด นักร้อง นักเขียน นักวิจัย นักการทูต นักขาย เป็นวิทยากร นักข่าว ดีเจ หรือว่า วีเจ ว่าง่ายๆก็คือชาวราศีมิถุนเนี่ยมีความสามารถในการพูดสูงเลยนะคะ แล้วก็มีความสามารถในเชิงของการติดต่อประสานงานที่ดีมาก มีพรสวรรค์ดี หยิบจับทำอะไรก็ทำได้หลายๆอย่างในคราวเดียวกันเลยละค่ะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวตรีเทพที่ส่งผลให้กับชาวราศีมิถุนในช่วงครึ่งปีหลังนี้กันบ้างนะคะ ดวงแรกเลย อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีค่ะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะยกย้ายราศีแบบพักองศาข้ามราศีนะคะ จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที แล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้ ในช่วง จนถึงช่วงเวลา สองนาฬิกาห้าสิบนาที ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและก็หุ้นส่วนของชาวราศีมิถุนนะคะ เดินโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยหมายถึงความแข็งแกร่งความมั่นคงค่ะ ก็จะส่งผลให้กับชาวราศีมิถุนเนี่ยมีโชคในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ เป็นช่วงอะไรที่ก็เป็นช่วงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ ศักยภาพที่มีอยู่เนี่ยก็จะถูกนำเอาเอาออกมาใช้ได้อย่างชัดเจนขึ้น แล้วก็เป็นที่ปรากฏให้เห็นเด่นชัดได้รับการยอมรับจากผู้คนที่อยู่รอบตัวรวมถึงได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกด้วย และผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนให้การช่วยเหลือ ผู้คนก็จะให้การยอมรับท่านเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมา ถ้าปกติในในช่วงที่ผ่านมาได้รับการยอมรับนับถืออยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้รับการยอมรับนับถือเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกแบบคูณสองหรือคูณสิบไปเลยนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยถือเป็นช่วงจังหวะที่โบราณก็เรียกว่าหัวกระไบอ่าหัวกระไดบ้านเนี่ยไม่แห้งเลยนะคะ จะมีคนแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบ แล้วก็ทำให้หัวใจของท่านเนี่ยเต้นแรงอยู่บ่อยๆเลยสำหรับคนมีคู่ก็อาจจะต้องระมัดระวังกายใจให้ดี อย่าคิดนอกลู่นอกทางนะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยพราวเสน่ห์มากเป็นพิเศษเลย ก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้ความสนใจในตัวท่านเยอะมากขึ้น ก็อาจจะต้องระมัดระวังกายใจให้ดีนะคะ อย่าคิดนอกนอกลู่นอกทาง เพราะเดี๋ยวจะทำให้ท่านเพลียงพล้ำเผลอเผลอเผลอตัวเผลอใจไปได้ อืม ในเรื่องของโชคลาภท่านจะโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสได้ลาภลอยบ่อยครั้งขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวดวงถัดไปที่จะส่งผลกับชาวราศีมิถุนนะคะ นั่นก็คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยจะยกย้ายราศีแบบพักองศาข้ามราศีแบบเดียวกันกับดาวพฤหัสบดีนะคะ ยกองศาเอ่อเขาเรียกพักองศาข้ามราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ เอ่อตั้งแต่เวลา ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนคู่ครองแล้วก็เรือนหุ้นส่วน แล้วก็เล็งดวงชะตาของชาวราศีมิถุน ซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ยถือเป็นตำแหน่งที่ให้โทษ เป็นเกณฑ์พินทุบาท โบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า เสาเพ่งเล็งลักและอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลาหูเล่า อาภัพอาปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ดังนั้น ก็หมายถึงว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรยกเอ่อยกเข้ามาอยู่ในเรือนราศีธนู แล้วก็เล็งเล็งดวงชะตาเนี่ยค่ะ ก็จะส่งผลให้ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเหมือนถูกตรึงดวงชะตาเอาไว้นะคะ ครูโหรหรือว่าอาจารย์อาจารย์รุ่นเก่าเนี่ยท่านบอกว่าให้โทษแท้ประเหินหิน ก็หมายถึงว่ามีเรื่องราว อันเกิดเป็นความยุ่งยากใจหรือว่าความทุกข์ใจนะเข้ามาเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันก็ขอให้ชาวราศีมิถุนเนี่ย ตั้งสติแล้วก็มีความระมัดระวังรอบคอบในการดำเนินชีวิตเอาไว้บ้างนะคะ ทีนี้ในเรื่องของปัญหาเนี่ยเมื่อดาวพระเสาร์ซึ่งหมายถึงเป็นดาวบาปพระเคราะห์หรือเป็นดาวโทษทุกข์เนี่ยเดินจรเข้ามาอยู่ในเรือนของเอ่อคนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนนะคะชาวราศีมิถุนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหากับในเรื่องของคนรักคู่ครองกับหุ้นส่วนกับเพศตรงข้ามหรือว่าคู่สัญญาเนี่ยได้ ก็มีแนวโน้มว่า คนรักคู่ครองของชาวราศีมิถุนมีเหตุแห่งการป่วยเจ็บหรือว่าในเรื่องของปัญหาสุขภาพอาจเป็นปัญหาปัญหาให้ชาวราศีมิถุนนะต้องเหน็ดเหนื่อยดูแลเอาใจใส่สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะต้องระวังภัยในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าอีกด้วยค่ะ ในเรื่องของหุ้นส่วนในการทำงานทำธุรกิจเนี่ยท่านควรตกลงในเรื่องของผลประโยชน์และรายได้ให้มันเป็นกิจจลักษณะหรือว่าตกลงกันแบบเป็นลายลักษณ์อักษรได้ก็จะยิ่งดีค่ะเพราะในช่วงครึ่งปีหลังของท่านเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่มันก็ดันมีจุดบกพร่องในเรื่องของเอ่อการพูดคุยกับกับหุ้นส่วนกับคนที่เข้าร่วม ลงทุนธุรกิจด้วยกันเนี่ย บางทีเนี่ย จุดบกพร่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้คุยกันเอาไว้ก่อนนะคะมันอาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดผลประโยชน์หรือว่าอาจจะเกิดการแตกหักกันได้ท่านก็ควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการสร้างข้อจำกัดหรือว่าสร้างกฎเกณฑ์หรือว่าพันธสัญญาอะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อปกป้องตัวท่านเองบางทีการที่เรา หยวนไปซะทุกเรื่องหยวนไปซะทุกอย่างแล้วก็ กลัวว่าเขาจะโกรธหรือว่าเกรงใจไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกเพื่อป้องกันอะไรบางอย่างเอาไว้ก่อนเนี่ยในบางครั้งอาจเป็นไปได้ว่าจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังดังนั้นก็คืออย่าหยวนจนเกินไปนะแล้วก็ให้ อะไรที่ท่านรู้สึกว่ามันมันไม่ควรพูดหรือท่านเกรงใจนั่นแหละค่ะเอาหยิบยกขึ้นมาพูดก่อนเลยเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่มันอาจจะตามมาในภายหลังค่ะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวตรีเทพดวงที่สามเลยนะคะที่จะส่งผลให้กับชาวราศีมิถุนอิทธิพลของดาวพระราหูค่ะดาวพระราหูเนี่ยจะยกย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ในเวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีและอยู่ไปแบบยาวๆหนึ่งปีครึ่งค่ะ จากอิทธิพลของดาวพระราหูที่เดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ก็ได้ส่งอิทธิพลให้กับชาวราศีมิถุนเนี่ยเกิดความปั่นป่วนยุ่งยากในการใช้ชีวิตหลายประการเลย หลายท่านก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหลายท่านก็ตกจากตำแหน่ง หลายท่านก็ถึงขั้นตกงานเงินทองก็ขาดสภาพคล่องบางคนลงทุนแล้วก็ขาดทุนมีปัญหาหนี้สิน ผู้ใหญ่ก็ให้โทษไม่ค่อยเกื้อกูลสนับสนุนสุขภาพพลานามัยนี่ก็เสื่อมโทรมมีปัญหาก็เรียกว่า ชาวราศีมิถุนเนี่ยผ่านพ้นในช่วงเวลาดังกล่าวมาได้เนี่ยก็ควรจะก้มกราบเบญจางคประดิษฐ์งามๆให้กับตนเองสักสามครั้งเลยละค่ะที่คุณอุตส่าห์ที่จะอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะต้องบอกว่าก้มกราบเบญจางคประดิษฐ์งามๆให้กับตัวเองสามทีเลยอ่า ก็ เก่งมากที่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะ โดยหลังจากวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยจะยกย้ายราศีออกจากดวงชะตาของท่านในแง่ดีก็หมายถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็ จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงก็จะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะคะซึ่งท่านก็ต้องใช้ระยะเวลาในการจัดระบบระเบียบใหม่ให้กับชีวิตอยู่พอสมควรค่ะ เปรียบประดุจดั่งคนไข้ที่เพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยจะให้ลุกขึ้นวิ่งเลยก็คงจะลำบากดังนั้นโบราณอาจารย์ท่านก็กล่าวไว้ว่า เอ่อ เป็นตำราเก่าโบราณนะคะท่านกล่าวไว้ว่าราหูสองสี่ซ้ำแทรกซ้อนสิบสอง นั่นก็หมายถึงว่าดาวพระราหูเนี่ยถ้าเดินจรมาเป็นสองเป็นสี่แล้วก็เป็นสิบสองกับดวงชะตาจะถือเป็นเกณฑ์พินทุบาทแบบอ่อนๆซึ่งหลังจากวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ดาวพระราหูเนี่ยเดินจรอยู่ในเรือนภพที่สิบสองของชาวราศีมิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยก็คงยังต้องเจอเรื่องราวและอุปสรรคต่างๆอยู่บ้าง ความฝันความปรารถนาอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องเลื่อนออกไปหรือว่าต้องรอคอยเอ่อบางทีสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะมีศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะเอ่อเหมือนอุบแอบอยู่แต่ก็มาคอยสร้างความปั่นป่วนให้ท่านอยู่ตลอดก็สำหรับบางท่านที่ต้องเดินทางไกลหรือว่าเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยบางครั้งก็จะมีเหตุในการที่จะเกิดเหตุในการติดขัดสะดุดหรือมีปัญหา ดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ยังคงเป็นช่วงที่ชาวราศีมิถุนยังต้องใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบแล้วก็มี สติกำกับระมัดระวังตนอยู่เสมอค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าบุญน่ะไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำเนี่ยจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้มีตกอับนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีธาตุลมนะเป็นธาตุลมเนี่ยเป็นธาตุก่อกำเนิด ดังนั้นก็เหมาะอย่างยิ่งในการไหว้พระขอพรบนยอดเขาสูงหรือในสถานที่โล่งแล้วก็มีกระแสลมเคลื่อนตัวอยู่ตลอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัตถุมงคลที่ช่วยเสริมดวงชะตาก็ได้แก่พญาครุฑหรือหนุมานหรือว่าเจ้าพ่อแห้งเจียเป็นต้นค่ะก็ลองไปกราบไหว้ขอพรดูนะคะที่บอกว่าให้ไปไหว้พระขอพรบนยอดเขาสูงนั่นก็คือท่านเกิดจาก ธาตุลมเนาะธาตุลมเป็นตัวก่อกำเนิดของท่านมันก็ให้ไปในสถานที่ที่ดูโล่งแจ้งหน่อยก็ไปกราบ กราบไหว้ขอพร ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยค่ะแล้วก็วัตถุมงคลที่เหมาะจะบูชาเนี่ยก็เช่นพญาครุฑกับหาหรือหนุมานหรือเจ้าพ่อแห้งเจียถ้าให้อาจารย์กบแนะนำเนี่ยก็หาหนุมานอุ้มดวงมาหนุนดวงชะตานะคะก็เป็นวัตถุมงคลที่ ชาวราศีมิถุนบูชาแล้วดีมากเลยล่ะค่ะสำหรับหนุมานอุ้มดวงนี้ก็จะมีให้เช่าบูชากันที่ วัดหลวงพ่อคงหรือว่าวัดบางกะพ้อมจังหวัดสมุทรสงครามนะคะก็ลองมาหาเช่าบูชากันดูค่ะ ทีนี้ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ